กินเบียร์ป่ะนี่ หลวง เออ โอ้ยิงอีกแล้วเวียนเลย
ว่าไปเลยเจ้าแล้วก็ยังไม่ไปยังไม่หนี
อืม
เราแพ้หนีให้ดอก ที่ไหนอีกอ่ะ
แม่งครับมัน
โอ้ว้าย
ให้เราแน่
มันมาถึงก่อน ถึงมัน
ปลาไปเลยอ่ะ
อืม
บาตก
บอจือ ทะปะ
ละ
ทะปะเงือก ฮะตัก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 หูยบักบักเกิด ใส่บักเกิด อืม มันยังมีก้นกระซังทะลุอยู่ด้วยนะยังยังไม่ได้เงียบอยู่
โอ้ยโอ้ย
ว้าย
เต้นแล้วเต้นปลานะ
ไม่รู้รู้
ก้น ก้นกระซังรู้มัน อืม ใส่สวยนะครับใส่สวย
ของแท้ของแท้
โลโลโลอยู่นะครับโลโลอยู่ บักแบนบักแบน แบนบัก ยอดเลยนะครับตั้งแต่เช้ามาพักกันกินข้าวอิ่มก็ ซัดกันเลยนะฮะ เออ ไม่ได้นั่งกันเลย เออ ขนาดเยี่ยวนี่ยังกั้นไว้ อือหือดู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 
ของแท้
ส่งงานกระชังสอง ของนาดานะครับ แพเจอบอ ยังไงดู ตัวในตัว ตัว ส่งงานดูหน่อยครับ ปลาแพจือบอ มันเป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงเนาะปลา มีตัวนะครับ แพจือบอครับ